กราบสบายดีและสวัสดีเบริร์สุขูสุคนมาว่าพี่น้องพางลาวและพี่น้องพางไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีตอนรับเขาชูชงซาบัวข้ามบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี่ซาบัวก็ได้อ่าเดินทางมากับบ่าวแอ่เนาะก็ได้มายินดีนำมาครอบครัวของหกเอื้อในเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เอาก็จิไปเบิง่งไปชมเนาะว่า บอกเอชื่อ,อยังแน่มาให้ทางอาครอบครัวของอาเอื้อยนานเนาะ,ะเอาไปเบิ่งไปชมพรอ้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องแกนี่ก็คือเฮือนซานของเอื้อยนานเนาะเอาโอกาสขึ้นไปเย็นดีทางอาครอบครัวเพ,พิ่นพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะ cho mẹ kỹ năng Thầm thầm to lên rồi Thỏa <laughs> nhạt thường hướng này đơ. <laughs> à. <Còn> đó Rồi Thoàn đài nó Sẽ đi cái này, đi. đi À, Ai à, à. à. Đó, ô Bọn em khổ mà này đó หลายพอชมควรนี่เนาะมื้อนี้ก็ดีใจเนาะเอ้ยเนาะดีใจนะจะน้ําตาตกคนดีใจได้กินนี่นะว่าได้เข้ากินโดยเป็นกาไปหาน้ําไม้ไปหาข้าวเข้ากินว่ามะลกเอ้ยไปเอาหาน้ําไม้พได้ขาเข้าคนกินโดยดีเห็นแล้วก็ดีใจเนาะบ่ขอใจหลายๆบ่คิดบ่พันว่าสิได้บ่เคยคิดบ่พันบ่เคยได้ว่า ลูกก็ไม да ่เคยได้กินน้ำหมูเวีซี่โดยยำใดบ้างว่ายำนั่นไม่เคยอยู่ในบ้านในเมืองน้ำหมูมีแต่ไปกระไปหาตลอดจะได้กินเนาะนอันนี้จะลูกเอื้อย้องคนบ่ลูกหาคนลูกหาคนไปใช้เบิดจื่อช่องคนนั้นอยู่เข่าน้ำไม้อยู่นาหมดแล้วเป็นเถ้ามาแล้วก็หอมอมลูกเมื่อกลับอีกอันหนึ่งเงนอยู่น้ำแหมเลยลายบ่เอื้อยน้ำไม้ได้บัวลายใต้ชองช้ำกระตอดนี่แหละ ระหว่างมาแรงมาเขาน้ำผึ้งกินโล่ไปกับเาหันฮาชลันไข่มูแดงโล่ในปะป่ายี่แล้วก็โยาจะผู้นี้ชื่อชื่อย่างอื่อนางลาลิดนางลาลิดอายุจักปีแล้วเอลยอันนี้ฮะโล่ชามปีป่ายโล่อันนี้อายเพิ่นเนาะอายเพิ่นชาวไก่ชิดไก่ชิดจักปีสามคนเจ็ดปีเจ็ดปีเนาะ แล้วก็พูอยู่หน้ากันก็อ้ายเพิ่นบอกอ้ายอ้ายอ้ายอีกสองคนหนึ่งูอันนี้อันนี้แบบพูดลูกหลาเนาะอันนี้พูดลูกหลานนูอันนี้พูดสี่งหนูหาทนกับบอได้มาเบืดเนาะบ่แล้วก็เอาหนอมาแลกเข่าบ่เอื้อยแลกเข่ากินเอามาขายก่อนบ่บ่แล้ไปขายเอามาแดกเลยเนาะ ่ใส่ขุแล้วก็ึ้นไปขอนําเพิ่นเพิ่นก็ให้เพิ่นให้จําได้ก็ถ้าเอาเนาะได้ก็เอาเพิ่นให้จ้าถ่วยก็พอได้กินโดยมืวันนี่หั่นขายน้ําไม้ใช้ใข่แดงนื้อข้าวเจ้าโล1ิ0 0 0น้ําเวทก็มาหุงกินก็เอ้ยบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนาเลยบ่แฮดอยู่นาเพิ่นปันให้บ่ได้ว่าปันให้เพิ่นให้เฮ็ดโดย10ให้ให้นาก็ได ปีเป็นกับได้ยูเช้าชอบปีบุเป็นกับคิดชอบดูดำนาบริชายปนเซโปน้ำมูกรถไทยเอื้อยเองบ่บ่บ่ไม่ขอน้าพนนั่นได้ขอน้าพนไปท้ายให้เนาะขอพนไปท้ายไห้ดูไปท้ายให้แล้วก็ไปดำเจอกับขุดเอาขุดลำเอาเนาะขุดลำเอาแล้วก็ดำดูบ่ไม่ดูดูจะไห้ขาดหน้าพนบ่ขาดหน้าพนจัะศพเลยขาดหน้าพนกะ หาชอบหาโจเนาะแมนกับเพื่อนไทยเฮ็ดคููปีเนาะแมนอยากบอระอยากจะแจกินนวดละแจกินไหมขอแค่นี้แจกินนวดละได้เใไรเนี่ยจะทุแล้วเฮาเนาะน็ทั้งมือทั้งเต็นเฮ้าโอ้ยเค่อยคิดค่อยฟันว่ามีผู้ช่วยเหลือเฮ้า กะทำมากะมานอนนี่เนาะมานนอนนาเนาะนอนที่ื่อบ่ตืวนากะมีบันชิอยยังมีบันแฮปปี้บปุกเถียงนาบ่บ่ปุกเนาะไม่มไม่เผื่อผมไม่ชกางเกษบรมไม่ยังพยายามกตเชื่อว่มีเงินเชื่อผมมีหยาบ่บ่ผมหยาหย่าก็ไม่ได้เข้ามาขายการหาพันธเอาแบบมมีเงินเชื่อบดหย่าที่เท่าแบบในชวนเท่าเองผมมีเนาะ มียังว่าไฟ่เดเขาเห็ดใส่เองเนาะมันนี่เรไม่ไทยกิน่ะไทยกินเนาะปกติบ่ได้ซื้อเพิ่นกินบ่อยมึมีเงินม่มีเงินบ่ได้กินขนมกระตมน้ำพรายน้อยจีแจ้งมากม่หาในคอเข่าอยู่หน้าไปหาตามโคตตามกระนองเรากระเจาะเรากระเจียวมาคอเข่าเดี๋ยวนี้แค่ก็ออกแล้วบ่เอยออกก็ไปซันได้คือได้คือไม่ได้เออ อ่ะแกกินแกกินนะแกให้คนนั่นแหละคนอยากก็จะแต่ละเมืองทำมาไปทำแจ้งมาไปทำมาแม่นอนโดยไม่เคยได้อยู่ช sure> ่วงเฮ็ดออกก็ไปหาเห็ดแล้วออกมาได้มาค้อนน้ำพอนก็ไปกินแองกินนะเห็ดหอนก็ไปกินแองกินเนื Watching ้อค้อนมาคอนแบบแก้าแบบบ่มีกินเจ้าบวอยากกินเข่าอัะอยากกินเข่าเลยแก้าอดมันหลบมันไปอดนั่งเลยกัพวกน้องๆกับ่ได้ลงทำลงเรียนบ่เอ๋ย บ่ได้ลงบ่มีแบบยังให้ลงอยู่แต่เวลาพันเก็บเงินค้างของเฮีน่นะห่าวัดบ่มีนะถ้าอันนัน้นกิโลกิลออกก่ลาคือเขาเว้วค่นโลแล้วทั้งกะทั้งพวกลูกกะบ่บได้ลงเลยบอกบหาคนกับบ่ได้ลงเนาะบ่ได้ลงมันมแล้วเขาว่าให้ลงว่าลงแล้วห่าวัดบ่มีัดเวลาพันเก็บพันมันจะได้ห่าวัดบ่มีเขาพูตัวกูอ๋ บชงเชื้อเอกจะไหนว่ามันะาจะได้ชงเชื้อลงลงเฮียนอย่างแบบบูมิ้งโดย,โดยมันบูมีมันมันขาดไปทุกอย่างแต่ใน,<ด>ในใจอยากให้ลูกที่ทำลูกเฮียนอยู่เนาะเอ้เนาะในใจยังยังให้ลูกเฮียนยัง<ด>ยให้ลูก<ด>เป็นจิบอะไรชาอะไรอ่านชื่อเองออกกันยังใครแน่โดยถ้ามีทุนจากก่อนหนึ่งแต่คือว่าอยากให้ลูกทำลูกเฮียนเนาะแมนโดยให้ลูกเฮียนอยู่หัวเพียงหัวเลยเนาะเลยเนาะแมนชุมไอ้ก็หัวเพียงหัวคือกันโดย เพิ่นบ่ได้โรงหามโรงเรียนเพิ่นกลับไปให้ไปน้ำแม่อาหาทินกลับไปน้ำกันเนาะไปโนะน่ามอกน้ำใหม้น้ำม้หาดอกกระจอกดอกกระเชยวไปน้ำกันโนะจะเอื้อยกันยังชีได้ออกไปหน้าอีกบ่ไปแตเอาหน้าไม้มาแลยเนาะแมนโนะเอาไม้าใหม่มาเลยเราเอาไปเอาโรกโรคอยู่ขายโนส่วนเมือกับเพิ่นบ่เมือ คนมานะเนมาเ้อสะเบาะแเสบาเสแบเนาะนี่ได้ได้ประมาณจักเดือนเอยเขาชมเนไม่ได้เดือนหนึ่งคนหลายสีคนหคนทังแม่ แนัวกับเพงใช่ไหเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ,ะสิบพันสิบเอ็ดพันเลยได้กินวาดเช่าใน,นกับเพิร์อขอน้ำผึ้นบ่กาอนำ้นอนำนห,หน่อยหนึ่งหรืเอาไปใส่ยูนาเนอไปกินเข่ากินยังงยูนาเลยเนาะแม่ไม่เอื้อยกินนะเด้อมไม่เอื้อยกินนะเด้อี่นี่กัพอโุงเรียนเนี่ยเนาะ ฮาแล่ตรงเิียนไก่บ่เอ้ยแม่เอ็มทางกันนะเก่ไก่เนาะหนึ่งดูแต่คือลงกับยางไว้เนาะยางดูตะก่อนเพิ่นกับได้ลงอยู่บ่ผูชุ่มอ้ายนิดกันบ่บริลงด้วยเนาะบ่เม่์บัดลงเลยจะได้เพิ่นบ่เงินกีฬาเด้อเงินอันนั้นเด้อเจ้าวบัดบุเมย์บุเมย์หายเพิ่นเนาะบุมี์หายเพิ่นลายเถื่อบุเมย์แหละเพิ่นกับว่าวเนาะดูหมู่บัดหายหมัดเต่าบัดบ่หายแหละเพิ่นกับว่าวเนาะ แต่ทางเอื้อยก็บอะไเดีอยงเป็ดยิงไก่บ่มีเลยนะบ่บอม่เอื้อมีเอื้อเงินชื้อเป็ดซื้อไก่เลี้ยงอยู่ซือ้จ้างรถไทย่นมาไทยหน้าให้เฮานี่แพงบ่กเอื้อแพงเลยถ้าไทยหดชื้อๆกับคือว่านั่นคือเดี๋ยวนี้กับน้ำมันแพงโนูเดี๋ยวนี้อยังกับแพงเมากนะแพงบ่คข้างไม่เห็นหน้ารับไปนี้กับบุ้งเงินเชื้อน้เมัน ดูคุ uh, s <S <t> ้งคุ้ลาไหลงเก็บมันกระโบไม่ค้งคุ้งปลาไหลหาปกติแกมีแต่หาปกติมีแต่คอเข่ากระได้ขายเข็นว่าขายเกิดจะวัดโลกมันจะกินขนมดูที่ชื่อนั่นอันนี้หนึ่มัดทำกันมัดใหนจะหนึ่งไงก็หนึ่งไงกหญ่กินเบิดบ่กินเบิดอยู่ติมัดได้หนึ่งยังโดยเพิ่นก็กินเบิร์ดดีวะเว้ยมัดเลย ไม่เคยได้กินน้ำมงนลยฉันไปบนไปเช่นลูกเอาโป้ในเลือกเกิดบ่ได้เลยถุกอะไรลรอเอาแมวถุกแล้วให้นาได้ลูกเอวไทยบุญยังให้ลูกไปเช่นว่าเล่นชงการมีแต่แม่ชวนไปบด้เล่นน้ำมงเลยเล่นบ่ญยากษ์บ้่ะมีแต่ไปชวนดูเต้าไปหาอยู่หากินเนาะชงการมาไว้ชงไปตายเลย หาคงอยู่กับพี่แนนเบ้อเอื้อแนนเคยได้อยู่มันไปสลัดไข่หมดแดงจ้ะบาทมันแต่ละเมื่อไปอยู่เราคงมั่กอะเวลาฝนตกฝนยังนี่ก็บผ้าเปียกเบิดบ่เอ้ยเปียกมัาเลยเปียกเบิดเนาะถือว่าฝนลงมาแล้วม่ได้อยู่นั่งมันฝนสลัดเวลาฝนตกเนาะมันก็หัวก็บยังลงมาอยู่บ่หัวหันได้บอลเชือดขาดไว้นี่ก็หัวโลย เปียกมาเลยคือนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องกับเพื่อนซานของเพื่อนกันี่กับปะมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องกับเวลาพ่นตกพ่นชาดเข้ามากับผ้าเปียกเบินี่พ่อแม่พี่น้องกับผ้าผุพังไลยเนาะเลยเนาะมือดูตะขาดเบิร์ดเนาะน้ำกินตักใส่อุ่นนี่บ่เลยไปกินน้ำใส่เไปสั่งของนางนี่เนาะกับถั่ยวงกับมีเท่านี้บ่มีเท่านีะ นาะขาดผุพังเบิดแหละ่อแม่พี่น้องถ้าได้พามายัก็คือสีบอพระบอฉาดเข้ามาถึงขนาดนี้เนาะเอื่อยเนาะัมนี่ดังกระชีบอพ่อบอเอื่ยบอมันมันเพิงมันขาดอันนั้นมันขาดอยงเงยดดูเนาะก็ขาดผุพังเบิ่ดเนาะอันนี้กะหัวเพิ่นว่ะทั้งเอื่อยเพิ่นกะบ้าหัวทั้งทั้งมึงเสือป้าไหลเนาะ บัวเพื่อนซานของเอวยกประมาณครึ่งห้าเห็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องกับเพื่อนทั้งเพื่อนเอือยเพื่อนกรอยากเชได้พ่อแม่พี่น้องกับมานอนทั้งอ่ะทั้งเบื้องค่างกี่หักนี่เนาะ บ่ยันอันนั่นในนีันบ่ได้ได้บันเ็ดอยู่เห็ดกินมันนอนบ่ได้ยันหมดเยอะอีกอย่างก็ทั้งนี้เนาะผุนพระเข้ามาเนาะอย่าคิดค่อยคิดเรี้ยวค่ก็บขานอนทางนั้นมัเพื่อมันล่มบางเทธอมันวิตก็ไห่มันรอดได้ยันว่ามันนอนทางนี้มันล่มมาทางนี้มันตายเลยนะนอนทางนั้นยันว่ามีทางออกอยู่คิดไปไปชั้นแดีว่าชวนโลกนอนทางนั้นที่นอนทางนี้มันชิดทับมาทางนี้มันชิดตายเลยคิดไปเช่น ละไรโมว่าเฮ้ยจะลาดร่ดคืมันสับเอาลาดมาลาดจะคิดไปเพลี้ยนี่แได้จะได้แม่มันโมไหมโดยเลยจะเอื้อยโมฮาเอาไม่ข้้มไม่อย่างเนาะทาพื้นกระด่างเนาะขั้มเนี่ยมันหักเลยค่ะใช้เชือกมัดไว้เฉยๆโลมันหักหมดเลยเลยนะเย็นว่าขั้มสองบอลนะเอื้อยข้้มบึงนี่กับบึงนี่นะแบบตรงกลางหักกับหยะไปเออทางนั้นหักไปตอกไม้เช่นใหมาตรงกลางนั่นเลยตอกทางไหนตอกทางไหนเนาะแมนตอกทางไหนไว้ จะพ่อเพื่อนไปไ่เออรพ่อเพื่นไปไอยู่นาบออยู่ทเพื่อนอยู่เพือนนี่บออยู่เพื่อนเพื่อนส่นอยาน้ำพเพื่นมาได้ไปหากุ้งหาจิบบ่ไปอยู่ไปกับไ่ยเพื่อนไปกันไปทอเข้าดูในเกลยดเด็กอึ่งอึ่งบ่มีบ่เอื่อยปอด้ปีนี้บ่มีอึ่งเลยดูในเก็น้อง่กับานในกับไปคลอนไปนอนอกนอีท้ท่านเต็มเดน้อ นี uhm. ่ก mm ็ค hmm. ือเฮือนหญ้าบ่เพื่นหญ้าโตเฮือนหญ้าเนาะืนหญ้าเฮือนหญ้าก็ยานันนเพิ่นก็เข้าเพิ่นทัวเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่หลายคนน่เนาะอยหลายคนนั้นก็ลูกสาวเพิ่นน้องน้องผู้โลโลโอหลายอีหลีเล็บเพิ่นทัวเพิ่นเนาะบ่ว่าไผบ่ว่าเพิ่นได้โตชั่วแล้วโตก็บ่มีแนวมันบ่มีแนวชั่วลงทางนั้นเาก็บ่ติเพิ่นเนาะเฮาก็บ่ติเพิ่นโลโลแนวเฮาบ่มีปัญญาเฮาเองโล นี่ไม่ใช่แล้วก็ห้ามชันทรายมัดอกแดงไปนะแล้วกัญญาคอยยังเอิงคอยกับบัวไม้แต่ลูกเต่ากับยังสีเอาอีกอยู่บ่เอ้พอพอแล้วคอยพอแล้วคอยเลี้ยงเอาไว้ชั้นี้ไอยกระเช็ดน้ำตาไปถือดอนอะไรพอได้เนาะพ้อกับถือบาบิ์แล้วเนาะใหญ่เนาะพอแล้วเลยโดยที่อยู่ใท่บักกลุ่มเนาะบัวกุ่มแรงเรียมบัวกลุ่มเนี่ หลายกูบ่อยากเข้าข้าวข้าบ่กินให้กูอยากได้ข้าวต้นนวๆหั่นนะมัน่กูอยากได้ข้าวต้นนวๆหั่นข้าวนี่กูบ่อยากกินกินบ่ได้บ่เคยกินผู้น้อยบ่แม่นข้าวยังเอ้ขาขาเฮานะเฮาหุงกินหั่นโดยๆเพิ่นเพิ่นบ่มันบ่บ่เป็นกินดูเพิ่นบ่กินข้าวนวลเฮาบ่เมยเฮาบ่้าเอ้ยกัน กินโมมักเนาะหรือว่าของกินโมเสบบอระกินข้าวเจ้าก็ต้องมีแบบบ้าเข่าแบบแบบของกินทีนั่นเนาะบ่มีเลยว่านี่กินที่ยังกินลูกแต่เมื่อคืนกินกับข้าวเจ้าเพคนกับโบค่อยมากเนาะมันบ่เป็นต่กินขนาดค่อยบ่เป็นแม่ในกันยังกินไปไม่ช่างนะหนูกินพอนั่นเนาะกินพอนอนได้หนู โลโก้ขอยยาผิวเนาะจะไปงานนะอันนี้บริยังครับแต่ว่ามันได้เลยนะกันนี่กะดีใจแล้วเลยเนาะดีใจและคอยกันให้เมื่อกี้น่ะคอยดีใจนะก็คอยให้แล้วก็ว่าน้ำโลกคอยก็ให้ก็คอยดีใจคนมาช่วยคอยโอ้ยบริไดดินบริไดลอนดินลอนอยู่แต่ว่าก็ดีใจแน่ตลอดตายไปอีกครึ่งชีวิตโดยโดยกันไม่ใจก็อยากอะไรเพื่อนไม่ใจกันจะมุดเพื่อนอีกคอยหันไปเตือนอยู่ เพราะว่าเพื่อนทังเขื่อนเอื่อยะเชยได้เนาะเชยนีหนาน้าเลนี่หนาหน้าเลยเออเป็นช่วงคุณใช่ไหมเนาะช่วงเข้าชิบิหน้าช่วงวันกับโต๊ะดีชิล่องมือพอดนี่แหละมือเล้งร่องหน้านี่แหละบือไ่ยปัญญาหเห็นหน้ากับเอื่อยจะไปนอนให้นอนหน้าบ่ล่อถ้าไปนอนมันมานอนหน้ามันก็บ่มีมุนอนไิ้อมัดยาขึ้นมาแต่ให้แต่หน้าได้เฉยผักเท่าใช่เฉย ท่านั้นน่ะตบแบบเฮ็ดน้อยๆนะฮะเขาได้อยู่หั่นโดยแต่ที่ยากเวลาเฮสินอนน่ะบ่มเนะบเฮ็แบบเพืเฮสินนเนบมีหยีหยํานะนบ่าวะทับ่าวอได้ชื่อเขาหรือวมามเป็นใคร2แตนะ ป็นปลากระป๋องพ่อแม่เป็นน่องปลากระป๋องเกลือนมน้ำมันพริกทั้งกระต้มขนมเนาะเป็นนัวหลักๆเนาะนนเป็นนัวโอดูจัก้เลื้อนเอ้ยสีเบิด์ตดิเป็นนัวชามสีเดือดดูเอาใจยมยมใช่กันเนาะแม่ดูแต่ชิลให้กินดูมีตะไกระไคร่ดูอันนี้กับเกลือบอกเอ้บอกเกลือเนาะมีเกลือน้ำพ่อแม่ที่น่า học cả ma nhìn đi năm nó rồi rồi cả, cả ok chạm, nó chạm cả thằng non cả... Cả, cả... Cả, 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 cả chỉ lòm, này khổ tuổi cao còn nữ vậy đâu nó đi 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 rồi nó học cả chỉ nó thì thấy nó bừng. À, thằng thằng xe nó, ông, thì, ông, nó í, lòm, thì nó bừng mẹ thì nó นเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮือนเอื่อยกันเซ่อได้พ่อแม่พี่นอ้องเอาไม้ข้ามใ้พ่อแม่พี่น้องย่างพาเฮืนอนเอื่อยเพิ่นกันได้ขาดเลยได้พังแล้วพ่อแม่พี่น้องก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่เนาะสาวัวที่ท่ายถานที่น้องเบิ้งอีกเทื่อนหนึ่งทางเอื่อยเพิ่นว่าถ้ายงามผลกับถ้าบายได้เวณใหม่ก็คือฉีลงเพือนกันเนาะแค่สาวัวท่ายถานที่น้องเบิง้ง นี่พ่อแม่พี่น้องนี่กะผุพังเลยเนาะอันนี้ผุพังเลยพ่อแม่พี่น้องเขือนเอื้อยเป็นกะแต่ว่ามัดเอาพ่อแม่พี่น้องถ้าบอกค่าไม่มัดน,นี่กะชาวบัวว่าฮักแก่นีน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเขือนซานของเอื้อยเป็นกะ นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องคือเฮาเห็นนี่แหละก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องชาบัวก็ได้อ่าขึ้นไปยินดีทางอา่าครอบครัวของเอื้อยในเนาะก็เพิ่นก็ดีใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นอ,านอา่ามีอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะได้เข้ามาช่วยเหลือทางาครอบครัวของเอื้อยในก็เพิ่นก็ดีใจ ก็คิดบกฝันว่าชีมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะสื่อเข่าชาหรือว่าของอยู่ของกินห้ทั้งครอบครัวของเอื่อยเนาะเพิ่นก็ดีใจลายก็เพิ่นก็ยังขาดเพื่อนหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องก็เป็นอาเพื่อนชาเนาะเพือนชาของเอื่อยเพิ่นนี่แหละก็ได้เชแล้วพ่อแม่พี่น้องทางเอื่อยเพิ่นก็ว่าช่วงหน้าพ่นนี่ก็คือชีลงเนาะคือชีฮัดขนะดพ่อแม่พี่พ่อแม่พี่น้อง เกินกันยังงาอยากไล่เพื่อนนี่แหละพ่อแม,ม่พี่น้องเพิ่นกันยังขาดเขินเดืองเพื่อนนี่แหละเพราะว่าเพิ่นกับผมมีเนาะกับผมมีพ่อแม,ม่พี่น้องกับก็คือประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องกับเราก็กดีใจน้ำเพิ่นเนาะทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีชื่อขเขามาให้ทั้งครอบครัวของเอื้อแต่ชาวบัวก็ได้ โตโลากโนพ่อแม่พี่น้องถ้าชาวบัวทายผิดพลาดไปก็โคโทษขออภัยได้หลยพ่อแม่พี่น้องถ้าถึกใจก็่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ชาวบัวคำพอมีกำลังใจเนาะเหตุคิดลงไปเรื่อยๆแหละพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็จะได้โคตโลากโอนพ่อแม่พี่น้องขอกาวคำวบาสสบายดี